มัดรวมวิธีแก้ปวดฝ่าเท้า ใครที่ปวดฝ่าเท้าอยู่ห้ามเลื่อนผ่านนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามเล็กพัชรินให้ด้วยค่ะ 1. แช่เท้าในน้ำอุ่น เติมดีเกลือฝรั่งลงในอ่าง แช่เท้าที่มีน้ำอุ่นนะคะ แล้วนำเท้าลงไปแช่ประมาณสัก 20 นาที จะบรรเทาอาการเจ็บเท้า รวมถึงทำให้หายปวดขา ทั้งยังช่วยลดอาการบวมที่เท้าได้อีกด้วยค่ะ 2. ยืดเส้น ให้งอนิ้วเท้าแล้วเหยียดออกนะคะ ทิ้งค้างไว้ 2-3 วินาที สามารถยืดเหยียดหลาย ๆ ครั้งได้ ขยับข้อเท้าเป็นวงกลมทั้งตามเข็มนาฬิกาและทวนเข็มนาฬิกา การออกกำลังกายเหล่านี้นะคะ สามารถป้องกันการเกิดตะคริว และส่งเสริมความยืดหยุ่นได้ 3. นวดฝ่าเท้า นั่งลงบนเก้าอี้แล้วถูและนวดฝ่าเท้าเบาๆ ดึงนิ้วเท้าออกจากกัน และงอนิ้วเท้าเพื่อนวด ใช้โลชั่น หรือว่าน้ำมันช่วยหล่อลื่นผิวนะคะ จะทำให้นวดเท้าได้ง่ายขึ้น หรืออาจใช้ลูกกลิ้งนวดเท้าก็ได้เช่นกันค่ะ แนะนำให้นวดเท้านวดขาบ่อยๆ ก็จะช่วยได้ค่ะ 4. ประคบเย็น นำน้ำแข็ง 2-3 ก้อน ใส่ถุงพลาสติก หรือว่าห่อด้วยผ้านำมาประคบเย็นบริเวณปวดเป็นเวลา 5-15 นาที หรือว่าอาจจะวางเท้าลงบนขวดน้ำที่เย็นจัด แล้วใช้เท้าเลื่อนขวดน้ำไปมา แนะนำให้ใช้วิธีแก้ปวดฝ่าเท้านี้วันละ 2-3 ครั้ง เพื่อช่วยลดการอักเสบ ลองนำวิธีเหล่านี้ไปทำดูนะคะ รับรองว่าเพื่อนๆจะหายปวดฝ่าเท้าค่ะ